สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจนะครับและเจาะใจในคืนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับสำหรับเจาะใจตอนพิเศษที่ร่วมมือกับ เอส ซี จี ในวาระครบรอบร้อยปีกับโครงการ SCG V GEN อาสายั่งยืนนะครับแขกรับเชิญจำนวนมากที่อยู่ในห้องบันทึกรายการก็คือเหล่าเยาวชนหนุ่มสาวที่ร่วมกับนักแสดงสามท่านแล้วก็พี่เลี้ยงของ เอส ซี จี อีกหกท่านนะครับรวมแล้วสามสิบคนเดินทางไปสามจังหวัดก็คือระยองลำปางขอนแก่นเพื่อนำเอาภูมิปัญญาความรู้ต่างๆมาเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์กับทั้งประเทศนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่านมาสองสัปดาห์ที่ได้เจอผมเห็นคุณเป้กับคุณเต๋อมีความรู้สึกอยากแลกทีมกันเหรอฮะยังไงครับ
ครับ มันเหมือนตากอากาศอะครับทีมเขาอะครับ
อืม
เหมือนมันสบายครับสิ่งที่ยากที่สุดของเขาคือจับปลาซึ่งผมว่ามันก็ไม่น่ายากอะครับ
เหมือนไปปิกนิกนะ
อ่าจึงอยากจะอยู่ทีมเขา
จึงอยากจะไปพักผ่อนที่ทีมนู้นครับผม
อ๋อ
แต่ว่าความรู้ของทีมเราที่เราได้เนี่ยครับมันเป็นการเกษตรเชิงครบวงจรหมายความว่าเราสามารถสร้างเกษตรกรรมแบบนี้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยที่มีดินมีน้ำ
คือเป็นความรู้เขาเป็นทางกว้าง
เป็นทางกว้างแล้วก็สามารถ
ฝั่งฝั่งคุณของคุณสองคนน่ะคุณโดนัทกับคุณเต๋อเนี่ยเป็นทางลึก
ครับ
เป็นดินหิมะอะไรของคุณอ่ะก็ไม่ต้องไปนั่ง
ดิน
ดินเค็มครับผม
ต้องต้องไปอ๋อ
ดินเค็มคุณเป้มองฝั่งลำปางเป็นยังไงครับ
หนักครับมันมันเป็นงานที่จำเป็นแล้วก็ต้องมีคนที่ยอมเสียสละทำครับผมแล้วก็ถือ
น้องๆเจ็ดคนกับพี่โดนัทกับพี่
ไม่ไม่น่าจะเป็นพี่โดนัทนะมันน่าจะเป็นคนที่แบบแข็งแรงมากๆฮะ
ควรจะเป็นคุณนั่นแหละเอาง่ายๆครับผม
เอาเหรอ
โดนัทมองขอนแก่นเป็นไงครับ
เห็นใจอะค่ะว่าถ้าเป็นเราอะไปเห็น ดินเป็นแบบนั้นเราคงไม่รู้จะต้องแก้ไขยังไงจริงๆอะค่ะเขาก็แบบทำอะไรอย่างเงี้ยนะเหมาะค่ะของเป้ก็เหมาะอืมก็ก็ก็สมควร
อ่า เอาละครับเช่นเคยครับเราจะเริ่มต้นด้วยภารกิจของทีมจังหวัดระยองนะครับกับภารกิจการทำเกษตรแบบพอเพียงซึ่งครอบคลุมทุกประเภทของเกษตรกรรมเลยมาถึงวันที่สามเขาจะเริ่มทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ครั้งนี้มีข้อมูลบอกว่าน้ำส้มควันไม้
ควันไม้เราจะเอาเราจะเหมือนกับว่าทำให้มันทำให้มันควบแน่นกัน
จาก
เอาควัน
นะครับผม
ใช่ค่ะ
ไปผ่านน้ำเอา
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ค่ะควันมันจะผ่านแบบเออกระบอกไม้ไผ่อะค่ะแล้วมันก็จะหยดเป็นน้ำอะค่ะลงมา
ประมาณนี้อ่ะ น้ำก็จะได้รับสารอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะแล้วคือก็ตรงนั้นนะคะจะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะซึ่งเราเอามาใช้ในการเป็นยายาไล่แมลงได้ ใช่ค่ะใช้ได้หลายอย่างค่ะ
ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นได้ด้วยครับ
ไปชมเลยครับเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นครับ
หลังจากเรียนวิชาทำปุ๋ยและห่มดินไปแล้ว วันนี้ลุงสมศักดิ์จะมาสอนน้องๆให้เป็นคนเอาถ่าน จะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ
ถ้าแมลงพวกนั้นมันดื้อขึ้นมา ไล่ก็ไม่ไป ทำบ้านให้อยู่ก็ไม่อยู่ เอาอาหารใส่จานให้กินก็ไม่กิน ก็ต้องมีอีกวิธีหนึ่งว่าดื้อนักเลย ทำแบบไหนนี่กำลังก่อไฟอยู่นี่ เตาถ่านเนี่ย
ทำยังไงครับใช้ควันเหรอครับ
คือฟันเห็นไหมฟัน ที่บางคนเขาบอกว่าไอเนี่ยมลพิษ เราก็เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสไอเนี่ยไม่ใช่มลพิษแต่ไอนี่เป็นเครื่องมือในการไล่แมลงตัวดื้อนั่นแหละ พอสุมไฟตรงนี้ไฟมันจะเกิดการสันดาป เกิดความควบแน่นฟันตรงนี้มันคือไอ้น้ำ ฟันส่วนหนึ่งส่วนฟันส่วนที่สองคือน้ำส้มฟันไม้ไอ้กลิ่นน้ำส้มฟันไม้แมลงกลัวนะ เราก็เลยเอาฟันไฟที่มีกลิ่นน้ำส้มฟันไม้ อยู่ในชั้นของน้ำส้มฟันไม้ที่ลอยขึ้นมาเนี่ย ลอยไปในอากาศ ไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่แมลงอาจจะรบกวน เขาสามารถป้องกันได้จริงๆ
จากนั้นช่วงบ่ายคุณลุงก็พาน้องๆไปเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพต่อเลย
ผู้ใหญ่จะสอนเรื่องของเครื่องมือในการที่จะไปบำบัดน้ำ ในการที่จะไปบำบัดดิน ในการที่จะไปไล่แมลงในการที่จะไปทำเป็นฮอร์โมนพืชทำครั้งเดียวแต่ใช้ประโยชน์ได้ร้อยแปดพืชผักผลไม้เนื้อสัตว์มีสี่อย่างรวมทั้งสี่อย่างก็หมักได้ แต่ถ้ามีอย่างเดียวเฮ้ยฉันมีผักอย่างเดียวแกก็หมักด้วยผักอ้าวถ้างั้นเริ่มต้นล้างผลไม้
โอ้โหน้องๆเก่งมากประทับใจมากว่าผมตกใจว่าเฮ้ยเด็กสมัยนี้ มัน นอกจากฉลาดแล้วไวแล้วมีความอยากเรียนรู้มากตลอดเวลาเลยครับแล้วก็กล้าจะทำทุกอย่าง ลุงทำอะไรได้หนูทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเอากากน้ำตาลกับน้ำละลาย กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาเสร็จแล้วก็ปิดฝา
การลืมปิดฝาก็ต้องเขียนวันที่ใช่ไหม
ตลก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 
เมื่อกี้ดูไม่ได้ปิดไม่สนิท
แล้วเวลาเป็นมงคลเลิกแล้ว
และแล้วก็
หนอน
เยอะมาก ว่ายเต็มหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะว่า
จับเลยอ่ะ
ว่า
นั่นครับแม่นอน
เขาไม่ได้บอกให้จับซะหน่อย
ถังแรกมีหนอนถังต่อไปมีอะไรไปดูกันครับ
นี่ไงลุง
ไหนอ่า
ยุยเลยอ่ะยุยเลย
โอบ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  นี่อะไรครับ
เอียมบอลครับ
ไม่ใช่ อันนี้สมศักดิ์บอล <laughs> อันนี้คือเรื่องวิธีทำปุ๋ยแบบง่ายๆแต่พอทำเป็นในรูปร่างลักษณะนี้ ถ้าไปใส่ลงน้ำมันบำบัดน้ำได้
ทำไมถึงบำบัดได้
ก็มันมีตัวกำเนิดออกซิเจนที่อยู่ในนี้อยากรู้ว่าจุลินทรีย์มันอยู่ตรงไหนใช้จมูก อ่ะเห็นเลยเห็นชัดเลยอ่ะลองดมเห็นชัดไหม
แจ๋วเลย
เห็นชัดไหมอย่าใช้ตาใช้จมูกเพราะใช้ตามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
มันจะหอม
ใช่หอม
จะได้กลิ่นเชื้อรา
ใช่
ลูกบอลจุลินทรีย์ของที่นี่ทำง่ายมากครับแค่ใช้น้ำหมักชีวภาพผสมน้ำไปราดบนปุ๋ยหมักแล้วคลุกให้เข้ากันผสมเสร็จก็นำไปปั้นได้เลยซึ่งลุงสมศักดิ์ก็ได้ให้โจทย์กับทุกคนว่าให้ปั้นลูกบอลจุลินทรีย์คนละ ยี่สิบ ลูกโดยมีเงื่อนไขว่า
แต่ไอ้ลูกที่ ยี่สิบ ให้ใช้จินตนาการตัวเองทำยังไงถึงไม่เหมือนเพื่อนชื่อบู
จุลินทรีย์ อยากมีหูสองข้างคล้ายเฟอร์บี้ก็ได้
ความหมายของมันคือ
คือ เลี้ยงแมวไว้ดูแล ดูแลน้ำดูแล ดูแลดิน
ก็อดซิลล่าครับ
ทำไมถึงต้องวาดก็อดซิลล่า
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ครับเพราะว่าดินเนี่ยคู่มาตั้งแต่ตอนโลกเกิดเพราะฉะนั้นเวลาเราแก้ปัญหาอะไรก็ตามเราต้องแก้ปัญหาที่พื้นฐาน
อันนี้เป็นมนุษย์ดินก็คือดูแลน้ำกับดูแลดินที่อยู่ในแม่น้ำ
มันจะมีอยู่สามทางครับมันมันคิดให้เหมือนกับใช้อวกาศ มันจะทิ้งตัวลงเป็นชั้นๆครับ
มันเป็นรอยนิ้วมือตัวเองเหมือนกับว่าตัวเองทำกับมือเหมือนขวางมือตัวเองมาดูแลน้ำอะค่ะ
อันนี้คือเป็นก้อนหินนะคะตัวโยนลงไปก็ได้จมลงไปข้างล่างได้เลยอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไปดูแลน้ำได้
ก็คือคนมือเล็กๆเนี่ยใช้อันนี้ คนมือใหญ่ใช้อันนี้ คุณลุงบอกว่าอันนี้เอาไว้เคลี้ยงลงน้ำหนูก็เลยคิดว่าถ้าจับมืออ่ะมันเหมาะเหม็งมือดี
รูปสุดท้ายเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจนะครับอันนี้อยากจะสื่อถึงหัวใจของพวกเราชาว เอส ซี จี ที่รักสิ่งแวดล้อมและอยากดูแลธรรมชาติ
หล่อมาก เขาพูดเหมือนหน้าตาเลย
เขาเรียกตีกินหรือเปล่า
อันนี้นะคะก็เหมือนกลีบบัวนะคะเหมือนกับดอกบัวที่อยู่ในน้ำที่แบบสะอาดก็พอเคลี้ยงก้อนจุลินทรีย์ไปนะคะน้ำก็จะสะอาดแล้วก็มีบัวขึ้นได้
ปีศาจกำจัดความเน่าเสียครับผม ผมดูแล้วมีตา มีปากแล้วก็คางแหลมด้วยครับ
โอ้โห
มีสารที่คางแหลมนะครับมีจมูกด้วยครับแล้วก็มีเขาด้วยครับ
คือสิ่งสกปรกสิ่งชั่วร้ายจะน่ากลัวใช่ไหมไอ้นี่เข้าไปไอ้นั่นหนีหมดเลยเพราะไอ้นี่น่ากลัวกว่าใช่ไหม
อยากจะบอกว่าคุณค่าที่น้องๆได้คงมากกว่าการได้ปั้นแต่น้องๆได้คิดได้แนวคิดที่สามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะ
จากนั้นเหล่า SCG V GEN ทีมระยองก็ได้ขน อี เอ็ม บอลไปที่แหล่งน้ำของชุมชนเพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียงานนี้ชาวบ้านในชุมชนก็มาร่วมด้วยช่วยกันปา อี เอ็ม บอลลงน้ำกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ
ผมว่าคนไทยครึ่งประเทศเคยจับลูกบอลนี้มาแล้วจะยี่ห้อไหนแบบไหนเท่านั้นเองถ้าบ้านท่านมีปุ๋ยมีอะไรก็ผลิตได้เองแต่หมักนี่สิเขาหมักอะไรอะใส่กบลงไปด้วยเหรอผมงง
คือกบเนี่ยมันเสียชีวิตข้างนอกครับผม
แล้วไปเจอศพมัน
อ่าน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยสามารถใส่อะไรก็ได้ทั้งซากพืชซากสัตว์
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะฮะเราไปละลายน้ำหนึ่งต่อสองร้อยอีกทีหนึ่ง
แต่ผมว่ามันเป็นประโยชน์เยอะมาก
ใช่ครับผม
คุณลุงทำไมต้องให้คุณปั้นเป็นรูปอะไรที่ไม่ใช่รูปกลมๆ
ๆเข้าใจว่าคุณลุงอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยรู้จักคิดรู้จักเชื่อมโยงจินตนาการที่จะเอาไปทำหรือแก้ปัญหาต่างๆ
อาจจะสอนไกลๆว่าไม่ว่าจะอะไรในชีวิตอย่าทำตามเขาหมดลองคิดเองบ้างทำไมต้องปั้นกลมๆตามเขาวะอาจจะปั้นอย่างอื่นสี่เหลี่ยมบรรจุภัณฑ์ได้เยอะกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมเป้
ได้ครับผม
โอเคนี่คือเรื่องราวของจังหวัดระยองยังไม่จบนะครับอ้าวลำปางจ้ะตกลงวันที่สามก็คือการทำภารกิจให้สำเร็จ
ก็ทำภารกิจเดิมค่ะแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ถึงระบบต้นน้ำระบบนิเวศนะคะทำทุกอย่าง
โหดกว่าสองวันแรกอีกเหรอ มดกัดตัวนี้
กัดกัดตัวเดียวแล้วก็แพ้เลย
เกือบตายว่า
เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมครับที่ต้องบากหน้ามาขอฉี่เด็กโอ้ยเดินเก๋ามาเลย
มันต้องอย่างนี้ นี่แหละเด็กไทยขอจับมือหน่อย ฉี่ล้างมือยังครับ
เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีค่ะชาชาและเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องนะคะวันนี้อยู่ที่โรงเรียนวัดปากลัดผลาคารบำรุงวิทย์นะคะอากาศดีๆแบบนี้นะคะชาก็เลยชวนน้องๆมาร้องเพลงกัน พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รัก ใจเออลอง เธอรู้ว่าชอบอะไรจะ หาให้เธอ อ่าตอนนี้นะคะเราโชว์พลังเสียงกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้เวลาไปเติมพลังร่างกายแล้วและเมนูที่ชาชาเลือกมาให้น้องๆอร่อยกันวันนี้นะคะก็คือมาม่าลุยกรุงแค่ลวกเส้นมาม่ารสซุปไก่ให้เหนียวน่าทานแล้วก็ราดด้วยน้ำราดหน้าหมูสับที่เตรียมเอาไว้แค่นี้ก็ได้มาม่าลุยกรุงให้อร่อยกันแล้ว ตอนนี้นะคะชาชากำลังชวนน้องๆเนี่ยมาเก็บซองมาม่ากันค่ะเพราะว่าทุกซองเนี่ยมีค่านำไปแลกอุปกรณ์กีฬาได้ด้วย น้องๆโรงเรียนวัดปากลัดผลาคันบำรุงวิทย์นะคะก็มีซองเปล่ามาม่ามาแลกเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องก็เลยจะมอบผลิตภัณฑ์มาม่าพร้อมทั้งอุปกรณ์กีฬาทั้งหมดนี่เลย
โรงเรียนระดับประถมศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถสะสมซองมาม่าเพื่อแลกรับอุปกรณ์กีฬาตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะสนับสนุนโดยโครงการมาม่าเพื่อน้อง